ก่อนที่จะเป็นโซฟาเนาะ ก็ต้องตัดแต่งไม้ตัดไม้ให้ได้ขนาดก่อนนะครับ ว่าเราจะเอา เก้าอี้โซฟาขนาดไหนอย่างเงี้ยนะเราก็วัดเอา ตามที่เราต้องการเลยนะครับว่าจะเอากว้างคูณยาวเท่าไหร่ล่ะครับ กว้างไอ้กี่เมตรก็ได้เนาะอยู่ที่ว่าเมตร80 2 เมตรได้หมดอะอยู่ที่เรา ความยาวที่เราจะต้องการนะ มันอยู่ที่ไอเราต้องการว่าเรารูปแบบชิ้นงานเราก่อนเราเอาไปใช้ในงานอะไรทำโต๊ะทำเตียงทำอะไรพวกนี้ มันก็ต้องการตัดไม้ หลังจากการตัดไม้แล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปเนาะ ขั้นตอนต่อไปปุ๊บเราก็ต้องนำไปขูดผิวไผ่ก่อนนะครับ เนี่ยขูดให้เอาให้สวยงามนี้เพื่อขูดเพื่อไม่เราไม่ต้องการป้องกันมอดเนาะ เราขูดเพื่อเราป้องกันมอดได้ด้วย เราย้อมสีได้ด้วยอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ต้องแช่ก็ได้ถ้างานพวกงานเฟอร์นะงานภายในนะ นี่โอ้ ที่เขาขูดไม้เก่งนะเนี่ยดูดิ ไอ้ ตั้งอันนี้พี่เขาเพิ่งขูดนะไม่ใช่ว่าขูดตั้งนานแล้วเนาะ ขูดมา2 วัน 3 วันน่ะ ประมาณ2 วันแล้วพี่เนาะ
ครับขูดเมื่อวานนี้ครับ
ขูดเมื่อวานเนี่ยขูดมือเนี่ยการที่เราขูดผิวไผ่นี่นะครับเราไม่ได้เอาเข้าลึกนะถ้าเอาเข้าลึกๆมันจะเก็บงานยากเราค่อยๆขูดไปอย่างเงี้ยขูดแล้วเก็บไว้เนาะ การไอ้ที่ว่าเราทำงานนะครับ บางครั้งเราเอาเข้าลึกเกินไปเนี่ยก็ใช่จะดี เนี่ยค่อยๆขูดเอาแค่เอาถ้ามันจะมีไฟเบอร์เหล็กอยู่นะ ถ้าเราไม่ขูดผิวออกนี้เราจะทาน้ำมันป้องกันมอดไม่ได้นะครับผม เราค่อยๆขูดไป เนี่ยออกนิดเดียวเองครับผม ดูกับพี่เขาขูดกับมืออาชีพเลยเนี่ย กว่าคนจะขูดเก่งได้อย่างนี้ต้องมีทักษะเพราะพี่เขาเป็นช่างมาก่อนแล้วไงก็เลย ได้เปรียบในการที่ว่าไอ้ทำงานแป๊บเดียวเก่งละอย่างเงี้ย โอ้ไม้ไผ่กองมาเริ่มที่เขาขูดซะเรียบหมดเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสมมติก็เอาไปนำไปประกอบเนาะ นำไปประกอบชิ้นงานอะไรได้ครับผม เนี่ยครับ นี่พี่เอดี้ก็นำมา เจาะเนาะเจาะแล้วขึ้นรูปเป็นโซฟาเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ตัวเบอเริ่มเลยครับ ตัวใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นมาขึ้นรูปขึ้นชิ้นงาน ตรงด้านหน้าด้านหลัง
มันถูกกัน
นี่ก็เจาะเตรียมใส่ข้างล่างข้างบน เจาะขึ้นตามรูปครับผม นี่ก็ขูดผิวไผ่น้องนัทเรา
ไม้ไผ่ใหญ่
นะ โอ้โหไม้อันนี้ไม้ไผ่ยักษ์เนาะ
ครับไม้ไผ่ยักษ์
ขูดผิวไผ่เพื่อเตรียมขูดยากเปล่านั้น
ก็ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆไป ท่อนหนึ่งนี้ผมว่า
ต้อง
เรายกมิดขึ้นมิดลงนี่ไม่ต่ำกว่า500 ครั้งไหม
ใช่ครับ
ผมว่าไม่ต่ำนะไม่ต่ำกว่า500 ครั้งนะ
ครับเอากำลัง
<laughs> ท่อนเดียวเนี่ยนะครับ การที่จะขูดผิวให้มันหมดเนี่ย ยกมีดขึ้นยกมีดลงเนี่ยนะ อันนี้พี่เขาก็ผ่าไม้ บรรยากาศโดยรวมที่ทำงานนะครับ นี่ อันนี้เอาไปทำเป็น อันนี้เอาไปทำไอ้ประเภทงานจักสาน นี่ เสร็จแล้วก็เตรียมที่จะไปขึ้นรูป ในงานทำเป็นพวก แตะใบแตะปากยาเนาะแตะปากยาที่เขาสั่งไว้ไม่รู้อยู่ไหนตัวอย่างมันไม่เป็นไรครับผม กระบวนการผ่าไม้ อยู่ที่เราจะเอาซี่เล็กซี่ใหญ่นะ นี่ครับผม เสร็จแล้วก็นำผ่าเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับผม ติดข้อติดอะไรประมาณเนี้ยนะ เสร็จแล้วก็เอาไปจัก พี่อ้ำจักตอกโชว์ได้เปล่าเนี่ย จักเป็นไหมฮะ พี่เขาอยากเห็นการจักตอกเก็บยัดเฉยๆครับ อันนี้ก็เอาไปทำจักตอกอันเนี้ย ขึ้นคัดเอามาเอาไม้เสียบเลย
ปลั๊กไฟเรา เปิดตรงไหนล่ะ
อ๋อเหรอ ปลั๊กอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวหาก่อน
ระวังจากไหน
ตัวไหนเอ่ย
เสียบปลั๊กแล้วยังไม่กด
อ๋อเสียบแล้วขึ้นคัทเอาท์อย่างเดียวครับผม
ยังไม่ได้กด
ขึ้นคัทเอาท์ตัวนี้ใช่ไหม
แมนครับแมน
อ๋อ อ๋อ ง่ายๆเนาะ แล้วก็จับเสียบเลยเอาผิวลงใช่ไหม
หงายหงายหงายขึ้น
อ๋อ ดันต้องดันเข้าหน่อยครับต้องดันแรงๆหน่อย ถูกแล้วครับแต่ว่าต้องดันเข้าหน่อย
ด้านนี้ ด้านนี้ แสดงว่าด้านนี้ครับอาจารย์
อ่า
เอาด้านปลายเขา ตัวนั้นมันหนาอาจารย์ด้านปลายเขา
อ่า
อ๋อ
ครับผม
หนา
แมนครับตัวนั้นมันหนากว่าด้านปลายเขานี่พืดไปเลย แมน
อ๋อ
แมนครับกลับทางด้านปลายแมนนะครับ
อันนี้เก็บไว้ตรงผิวข้างล่างข้างล่างเราจะเอาผิวเนาะ ห่อเก็บไว้อันนี้ แยกผิวแยกเนื้อครับผม อ่า อันนี้จะเป็นผิว ไผ่อยู่ข้างด้านอยู่ตรงข้างล่างเนาะ อันนี้หนาครับผมเราต้องเอาที่บางๆเข้าไป เอาส่วนที่บางๆอันนี้ก็ยังหนาอยู่ครับ ถ้าหนาเราพลิกด้านครับผม
ถ้าหนากลับได้
ถ้ามันหนาเราก็กลับด้านเลยครับ เราเอาตรงที่บางๆเข้าไปมันจะได้ง่ายถ้าเอาคนส่วนหนาๆเข้าปุ๊บมันจะเข้ายากนิดหนึ่งครับอยู่ที่เราตั้งเครื่องแต่แรกเนาะ อันนี้ไม่ได้ล้อข้อนะครับ เขาก็จะแยกผิวแยกเนื้อให้เราเลยเราต้องการความหนาเท่าไหร่เราก็ใช้อยู่แค่นั้นอย่างเงี้ยครับผมกับการทำงานเนาะ
ต้องการความหนาก็คือต้องปรับที่เครื่องก่อนใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ใช่ความหนาความบางเราจะปรับที่เครื่องเราเพราะว่าเราจะต้อง นำมาใช้งานแล้วผ่าอย่างเงี้ยแหละครับผ่าแล้วก็เอาเข้าเครื่อง เข้าเครื่องทำงานได้เลยอย่างเงี้ยครับผม โอ้ทำยากเปล่าครับพี่อ้ำ
โอ้ทำ ไม่ยากไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องนี้มันก็จะแยกส่วนที่เราไม่ใช้ก็จะไว้ด้านบนที่เราใช้ประโยชน์ก็คือที่อยู่ด้านล่าง
ครับ อ๋ออันนี้วันที่17
ตัวเนี้ยคือเอาเสร็จเรียบร้อยเลย
18นี้ก็จะได้เจอกับได้ทำเครื่องนี้ด้วยนะพี่อ้ำเนาะ
อ๋อ
มีสอนด้วยเปล่าครับเนี่ย
มีครับมีครับ
มีเนาะ
ก็ เดี๋ยวก็จะมี คนที่มาเข้าอบรมในวันที่17 18
อ๋อ17 18เดือน
เดือนนี้ครับ
นี้เดือนอะไรเนี่ย
วันมะรืนนะครับ
อ๋อมาเลย
มิถุนายนนี่
มิถุนา66เหรอ
17 ครับ
16 17วันเสาร์อาทิตย์เนาะ
หลังวันหวยออกนะครับเราก็จะมาฉลองด้วยการเรียนรู้ไม้ไผ่
อ๋อ <laughs> สภาพบรรยากาศโดยรวมๆนะเนี่ยครับ วันที่17 18ที่พี่เขาก็จะมาเรียนรู้กับในการทำพวกงานคนประมาณนี้แหละครับผม